ท่านที่สนใจ และก็ชอบในวิชาโหราศาสตร์ไทย อยากจะศึกษาอยากจะค้นคว้าอยากจะหาความรู้แนวทางใหม่ๆหรือแนวทางที่มันมี มีเหตุมีผลมีหลักการมีความน่าเชื่อถือ ก็ต้อง มา ชม คลิปไลฟ์สด อันนี้ ก็จะได้ความรู้ สำหรับบุคคลที่ อยาก จะเข้าใจวิชาโหราศาสตร์ไทย นี่คือวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบฉบับ ดั้งเดิม คือ ลักษณะวิชาโหราศาสตร์ไทยที่ท่านกำลังดูอยู่นี้ เป็นแบบฉบับดั้งเดิมที่โหรสมัยกรุงศรีอยุธยา เขานิยม ปฏิบัติ เล่นกัน <coughs> วันนี้ผมตั้งหัวข้อโจทย์ว่า ใครคือดาว ราชา ถ้าเราพูดถึงราชา เราจะต้อง นึกถึง องค์พระมหากษัตริย์ หรือราชา <coughs> เช่นราชาของมนุษย์ ก็คือราชา ราชาของ เราสรรพสัตว์ เช่นราชาของ สิงโต ราชาของเสือราชาของนก หรืออะไรก็แล้วแต่ ราชาหมายความว่าผู้เป็นใหญ่ ผู้ผู้เป็นใหญ่นะครับราชาหมายถึงผู้เป็นใหญ่ ตลอดจนราชาในเมืองนรกถ้าพูดถึงราชาในเมืองนรกเราต้องพูดถึงเราเราจะนึกถึงใครครับถ้าราชาเมืองนรก ถ้าราชาเมืองนรกเราต้องนึกถึงเอ่อท่านพญายม ถ้าราชาในเมืองสวรรค์แต่นี้สวรรค์มันมีทั้งหมดต้องหกชั้นใช่ไหม เออนั่นหมายความว่า ในแต่ละชั้นก็จะมีราชา เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนั้นๆแล้วก็ยังมีราชาเป็นใหญ่อีก ก็คือราชาเหนือราชาขึ้นไปอีก <coughs> ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย ในทางโหราศาสตร์ ในทางโหราศาสตร์เขาใช้ดาวอะไร แทน ราชาให้คิดสัก สิบวิหนึ่ง สองเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บหนึ่งให้คิดกันก่อน อ่ะ ในทางโหราศาสตร์ เขากำหนดให้ดาวอะไรเป็นราชาคงคิดกันได้แล้วแต่ไม่เป็นไร จะถูกจะผิดไม่สำคัญ ถือว่า ทุกท่านมา มีส่วนร่วมในการ ก็เรียกว่าสังคายนาวิชาโหราศาสตร์ไทย แน่นอนทุกท่านที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยจะต้องนึกถึงดาวอะไรครับ ดาวอาทิตย์ จะต้องนึกถึงดาวอาทิตย์แน่นอนว่าคือดาวอาทิตย์คือราชา ใช่ไหมครับ คงปฏิเสธกันไม่ได้ว่าดาวอาทิตย์คือดาวราชา และไม่มีใครจะปฏิเสธ <coughs> แต่ถ้าผมจะแย้งว่า ถ้าผมจะแย้งนะ อย่านึกโทษโกรธกันเลย ถ้าผมจะแย้งว่า ดาวอาทิตย์ไม่ใช่ดาวราชา อืม เอาสิ ผมแย้งนะ ดาวอาทิตย์ไม่ได้หมายถึงราชา ในทางโหราศาสตร์ ไม่เพียงแค่นั้นนะ เรายังคิดกันว่าดาวอาทิตย์คือดาวราชาในทางโหราศาสตร์ ถึงขนาดมีนักพยากรณ์บางท่านน่ะนะ ไปเอาดาวอาทิตย์น่ะแทนคำว่าทองคำไปกันใหญ่แล้ว ไปกันใหญ่ คงจะหลุด คงจะหลุดไป เอ่อ <coughs> บัวเหล่าที่ห้าหรือเปล่า ไม่ใช่บัวเหล่าที่ห้า คงจะหลุดไปนู่นแหละ เอ่อ ออกทะเล <coughs> ดาวอาทิตย์ไม่ได้ เอ่อ ดาวอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไม่ได้หมายถึงทองคำ ดาวอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไม่ได้หมายถึงราชา แต่จะกล่าวแบบนี้ เดี๋ยวท่านทั้งหลาย จะขัดเคืองเอา ความจริงดาวอาทิตย์เขาก็เป็นราชา ได้แต่ในทางโหราศาสตร์ไทยเขามีกฎบังคับอยู่ ทีนี้เรามาขยายความ คำว่าราชามีดาวอะไรที่จะหมายถึงราชาได้บ้าง ในกลุ่มของดวงดาวนะครับ ในกลุ่มของดวงดาวที่หมายถึงราชามีดาวอะไรบ้าง หนึ่ง มีดาวอาทิตย์ สอง มีดาวจันทร์ สาม มีดาวพุธ สี่ มีดาวเสาร์ ห้า มีดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ <coughs> ดาวที่ผมกล่าวมานี้ แทนคำว่าราชาได้ แทนคำว่าราชาได้ <coughs> แต่ถ้าจะเน้นในข้อปลีกย่อยของคำว่าราชา เราจะต้องแบ่งข้อปลีกย่อยของคำว่าราชา เพื่อให้เกิด การเจาะจง เรียกว่าการจำแนกเจาะจงเข้าไปอีก ดังเช่น ดาวอาทิตย์ อยู่ในกลุ่มของราชา ถ้าดาวอาทิตย์อยู่ในกลุ่มของราชา ดาวอาทิตย์จะเป็นราชา ดาวอาทิตย์ จะเป็นราชาในแบบสมบูรณ์อาญาสิทธิราช หรือมีพระราชาเป็นใหญ่ มีพระราชาเป็นใหญ่ อยู่เหนือ กฎหมายทั้งปวง ต่อมา ดาวจันทร์ก็หมายถึงราชาได้ ถ้าดาวจันทร์หมายถึงราชา ดาวจันทร์จะเป็นราชาลักษณะของ เอ่อ เป็นราชาในระในระบบประชาธิปไตย เอ่ออันมี เรียกว่ากฎหมาย หรือ รัฐธรรมนูญ ดังเช่น ราชาในยุคปัจจุบันนี้ ต่อมาดาวพุธ ดาวพุธก็เป็นพระราชาได้ เป็นราชาได้ ดาวพุธเขาก็เป็นราชา เขาก็อยู่ในกลุ่มของ ของราชา ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นราชาที่ ที่ไม่ได้สืบทอดวงศกุล เข้าใจไหม ดาวพุธก็เป็นราชาที่ไม่ได้สืบทอดวงศกุล นะครับ คือไม่ได้มีสายเลือด ราชาโดยตรง แต่สามารถขึ้นมาปกครอง มาเป็นราชาได้ ดาวเสาร์ ก็จัดอยู่ในกลุ่มของราชาได้ แต่ราชาในลักษณะของดาวดาวเสาร์นั้น เป็นราชาที่มาจาก รากหญ้ากรรมกร นะครับ เป็นราชาที่มาจากรากหญ้า กรรมกรหรือบุคคลธรรมดาชนชั้นทั่วไปก็สามารถที่ จะ สถาปนาเป็นราชาได้ อธิบายจบแล้วนะครับว่าอาทิตย์จันทร์ พุธ เสาร์อยู่ในกลุ่มของราชาได้ แต่มีข้อปลีกย่อย คุณลักษณะของราชา ที่ต่างกันออกไป เหลือดาวศุกร์ที่ยังไม่อธิบาย จริงๆแล้วดาวศุกร์ ดาวศุกร์เขามีเชื้อสาย เขาเป็นต้นตระกูลของราชาทั้งหมดทั้งปวงหมายความว่าดาวศุกร์เขาเป็นราชา เป็นราชาที่คุม ที่คุมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์ ทำไมต้องกล่าวว่าดาวศุกร์เขาคือราชา โดยกำเนิด ราชาโดยกำเนิด และต้องมาคุม <coughs> ดาว อาทิตย์ <coughs> ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์ ในกรณีที่นำไปเล่นในหมวดของ ราชา จะต้องมีดาวศุกร์เข้าไปบังคับ นั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาว พุธดาวเสาร์ เราจะเล่น ในหมวดของราชาได้จำจะต้องเอามวลธาตุของดาวศุกร์ เข้ามาแปรสภาพช่วยด้วย จึงจะบังคับให้อาทิตย์ก็ดีจันทร์ก็ดีพุธก็ดีเสาร์ก็ดีแปรสภาพเป็นหมวด ราชาได้ <coughs> นั่นหมายความว่าโดยพื้นกำเนิดดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์โดยพื้นกำเนิดดั้งเดิมเขาไม่มีธาตุเป็น ราชา เหตุที่เรานำดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์มาเล่นในหมวดราชานั้น เราอาศัยธาตุแท้เดิมของราชาดาวศุกร์ เข้ามาบังคับอีกขั้นหนึ่ง เช่น อาทิตย์กับศุกร์ คือราชา อาทิตย์กับศุกร์คือราชา โดยอาศัยธาตุดาวศุกร์เข้ามา แปรสภาพอาทิตย์จัดว่าเป็นราชาอยู่ในหมวดของ ถืออำนาจสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวหรือระบบสมบูรณ์อาญาสิทธิราช ดาวจันทร์จะเป็นราชาได้ก็ต้องอาศัยธาตุดาวศุกร์เข้ามาแปรสภาพ ดาวจันทร์ <coughs> จึงจะจัดว่าเป็นราชาได้แต่เป็นราชาที่อยู่ในหมวดของ เออราชาเป็นราชาที่ยังอยู่ในหมวดของราชาที่อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ดาวพุธ จะเป็นราชาได้ก็ต้องอาศัยธาตุดาวศุกร์เข้ามาเข้ามาแปลงสภาพธาตุดาวพุธ ดาวพุธจึงสามารถที่จะเป็นราชาได้ดาวพุธตัวนี้อยู่ในหมวดของราชาที่ไม่ได้ เป็นราชาที่ไม่ได้มาจากสายเลือดราชาหรือวงศกุลของราชาคือมาจากสายเลือดอื่นแต่สามารถ ขึ้นเป็นราชาได้โดยอาศัยธาตุของดาวศุกร์เขาแปรสภาพสุดท้ายก็คือ ดาวเสาร์ แปลงสภาพธาตุเป็นราชาได้ต้องอาศัยธาตุดาวศุกร์เข้าแปลสภาพ ดาวเสาร์จึงอยู่ในหมวดของราชาที่มาจากสามัญชน หรือบุคคลธรรมดาทั่วไปแล้วสถาปนาตัวเองเป็นราชา เข้าใจนะครับ อธิบายแล้ว นั่นหมายความว่าใครคือดาวราชา ดาวราชาเดิม คือดาวศุกร์ธาตุเดิม ต้นกำเนิดเดิม รากเหง้าเดิม คำว่าราชาคือดาวศุกร์ แต่กระนั้นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์ ก็จัดว่าอยู่ในหมวดของราชาได้ ใช้เล่นเป็นในหมวดของราชาได้แต่ต้องอาศัยดาวศุกร์เข้าไปอะไรครับ เข้าไปแปลงสภาพให้เป็นราชาด้วย จึงจะสามารถเล่นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์เป็นราชาได้ ถ้าไม่มีดาวศุกร์เข้าไปแปลงสภาพธาตุ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์ นั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์จะนำมาเล่นเป็นหมวดราชา ไม่ได้ เข้าใจตรงกันนะครับ สรุปก็คือต้องอาศัยธาตุดาวศุกร์นั่นแหละเข้ามาแปลงสภาพ ทำให้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์ อยู่ในกลุ่มหรือในหมวดของราชาได้นำมาเล่นแทนราชาได้ ถ้าไม่มีดาวศุกร์ เข้าไปแปลงสภาพธาตุ ไม่สามารถที่จะเอาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวเสาร์มาเล่นในหมวดของราชาได้ เข้าใจนะครับคิดว่า ผมอธิบายสมบูรณ์ครบถ้วน นั่นหมายความว่า ดาวศุกร์ คือราชาตัวจริง ดาวศุกร์คือธาตุของราชา ตัวจริง <coughs> คำถามคือใครคือดาวราชาก็คงจะสรุป ฟันธงให้เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าวิชาโหราศาสตร์ไทย วิชาโหราศาสตร์ไทย <coughs> การที่จะนำดวงดาว ไปเล่นในหมวดของราชา มันจะมีอยู่แค่สี่ดาวคือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ ดาวพุธดาวเสาร์ และต้องอาศัยธาตุดาวศุกร์เข้ามาบังคับด้วยเราถึงจะนำไปเล่นในหมวดของราชาได้เอาตามนี้เข้าใจเดี๋ยวอธิบายไปอธิบายมามันก็จะวนเวียน กันอยู่อย่างเงี้ยแหละคิดว่าคงจะอธิบายกัน <coughs> ครบถ้วน และเข้าใจกันดีแล้วอ่ะคลิปนี้ก็ สั้นๆแค่นี้นะครับอ่ะสวัสดี